ครับ หลังจากที่เดินมาประมาณ 1 กิโล เราก็เดินมาถึงหมุดโลก ที่มี1 ใน 3ของโลกนะครับ อยู่บนยอดเขาสะแกกรัง จังหวัดอุทัยธานีครับ ก็จะเดินมาถึงเหนื่อยมาก ว่างๆลองมากันนะครับ อยู่บนยอดเขาสะแกกรัง ห่างจากลานจอดรถประมาณ 1 กิโลนะครับ ยังไงว่างๆมากันนะครับ พักก่อนตอนนี้